เครนติดรถไถลิตาพรฟาร์ม Tractor Foklif สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งเครนที่บ้านโนนเปือย ตำบลบึงมะลู อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ คันนี้ก็จะเป็นคันที่ 4 แล้วนะครับ จะมีรุ่นทดลอง 1 คัน แล้วก็รุ่นปกติอีก 3 คัน คันนี้ก็จะเป็นคันที่ 4 ครับ สำหรับการติดตั้งนะครับ คันนี้ไม่ได้ถอดคันใบมีดนะครับ เราก็จะมีสายสเตย์รัด สำหรับผูกคันใบมีดไว้กับโครงรถนะครับ ผูกไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ ผูกง่ายๆ จากนั้นก็จะติดตั้งหูช้างหรือว่าแท่นกระบอกไฮดรอลิกเข้ากับโครงรถโดยการเชื่อม หูช้างให้ติดตั้งในตำแหน่งกึ่งกลางรถ และให้อยู่ติดขอบด้านล่างเพื่อให้ได้องศาที่เหมาะสม ทำการเชื่อมเข้ากับโครงรถได้เลยนะครับ หลังจากนั้น ก็ให้ติดตั้งฐานเครน ฐานเครนก็จะสวมใส่เข้ากับ หัวรถได้เลย แต่ละรุ่นก็จะใส่แตกต่างกัน จะมีคู่มือบอกนะครับ ฐานเครนจะแน่นนะครับ ให้ตอกเข้าไปเลยนะครับทำให้แน่นเพราะว่าจะได้ไม่หลวมเวลาใช้งานนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เครนเข้าไปทั้งสองท่อน โดยใช้สลัก นะครับ เสร็จแล้วมาทดลองระบบปล่อยผ้านะครับ รุ่นนี้จะมีสปริงดีดกลับนะครับ เป็นตัวใหม่ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ลูกค้าใจดีทำข้าวผัดให้1ถ้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ